ครับ NBT News Focus ได้นำเสนอข่าวชายนิรนามนะครับที่เป่านกหวีดไล่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลางงานแถลงข่าวเปิดตัวพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศไทยจนกลายเป็นที่พูดถึงชั่วข้ามคืนวันนี้จะพาไปรู้จักชายคนนี้ว่าเขาเป็นใครและทำไมถึงออกมาเรียกร้องการเคารพสิทธิการเลือกตั้งของประชาชนท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองและทางความคิดอย่างชัดเจนชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณกาญจนาสมบูรณ์ตันครับ
ต่างไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คุณแพ้เลือกตั้งเพราะตัวคุณเองดูถูกประชาชน
ขอบคุณครับ
มันไม่มีใครโกงหรอกรัฐบาลคุณโกงคุณเคยแก้ปัญหาไหม
ขอบคุณครับ
หยุดวาทกรรมการโกงได้แล้ว
นี่คือตัวอย่างว่าทำไมประเทศต้องปฏิรูปครับ
คุณข่มขู่คุกคามคนอื่นได้แต่คนอื่นเขาทำอะไรคุณไม่ได้ไง
เพราะว่านี่คือรูปแบบของคู่แข่งขันของพรรคประชาธิปัตย์ที่ไม่เคยเปิดโอกาส
ผมไม่ใช่คู่แข่งขันผมคือประชาชน
ให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเข้ามา
ผมคือประชาชน
แสดงความคิดเห็นต่างๆได้นะครับ เราจะเห็นว่ากิจกรรมนั้นของเราเนี่ย
ผมคือประชาชน
รบกวนมาตลอดนะครับ
คุณสุเทพหยิบนกหวีดขึ้นมาเป่าใส่คนอื่นเพื่อจะต้องเสียงดังกว่าคนอื่นนั่นไม่ได้ทำให้ความเป็นคนของคุณสุเทพหรือพรรคพวกหรือคุณอภิสิทธิ์มากคนอื่นด้วยซ้ำ ผมเป่าใส่คุณอภิสิทธิ์เพราะคุณอภิสิทธิ์บอกว่าผมคือคนที่ถูกส่งมา ผมก็ตะโกนออกไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับว่าผมคือประชาชน คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ฟังผมนะครับสุดท้ายก็ยังบอกว่าผมถูกสั่งหนึ่งส่งมาบอกว่าผมไม่ใช่คู่แข่งคุณ ผมคือประชาชน คุณดูถูกประชาชนคุณถึงแพ้เลือกตั้งคุณควรจะยอมรับความจริง ปฏิรูปพรรคก่อน วิธีการคิดแบบนี้มันไม่ถูกเสียงประชาชนทุกเสียงที่เลือกมา ให้คุณบอกว่าถูกซื้อหมด พวกโง่บ้างเราบอกทักษิณบ้างบอกพอเถอะวาทกรรมพวกเนี้ยพอได้ละ ถ้าจะบอกว่าโกงก็กลับไปดูตัวเองก่อนปฏิรูปพรรคตัวเองก่อน
นี่คือเสียงของประชาชนระดับกลางที่ออกมาประกาศตัวอย่างชัดเจนท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งอย่างหนักระหว่างคนที่ไม่เอาและเอาการเลือกตั้งผ่านเวทีปฏิรูปประเทศไทยของพรรคประชาธิปัตย์เมื่อนายเอกอัฏฐากรได้แสดงความไม่เห็นด้วยผ่านการเป่านกหวีดและชูป้ายถึงความต้องการของประชาชนในการเดินหน้าเลือกตั้งให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้รับรู้ถึงความรู้สึกของคนอีกกลุ่มหนึ่งจนกลายเป็นเรื่อง Talk of the Town เพียงชั่วข้ามคืน ในฐานะคนไทยที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินนี้นายเอกบอกว่าคนไทยหลายคนมีความรู้เรื่องประชาธิปไตยเป็นอย่างดีและตัวเขาเองก็คือคนไทยคนหนึ่งที่ต้องการใช้สิทธิ์ใช้เสียงและปรารถนาให้พี่น้องร่วมแผ่นดินได้รับสิทธิ์เสียงและดำรงความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกัน
ประชาธิปไตยไทยผมเชื่อว่าประชาชนเรียนรู้มานานแล้ว ทุกวันนี้พอมันจะโต ประชาชนโง่ประชาชนถูกซื้อ ถามว่าประชาชนถูกซื้อหรือว่าคุณไม่ฟังเสียงประชาชนจริงๆ
Respect my vote การเคารพในเสียงของฉัน เป็นอีกหนึ่งวลีเด็ดที่เกิดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งนายเอกบอกว่าหากประชาธิปไตยหมายถึงอำนาจเป็นของประชาชน อำนาจบนหลักการที่ว่ามนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน ก็ควรเดินหน้าเลือกตั้ง และเติบโตไปพร้อมๆกับระบอบประชาธิปไตย
ความจริงมันเป็นแคมเปญของเมืองนอกนะครับแต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันใช้สำหรับเมืองไทยได้ มีคนบอกว่าอ่ะก็เสียงของคุณมันไม่ได้รัฐบาลไม่ยอมเคารพเสียงของประชาชนคนอื่นบอกว่า รัฐบาลถอยจนสุดทางแล้วฮะ ถ้าถอยกว่านี้ คุณยิ่งลักษณ์ลาออก คือเป้าหมายของคุณสุเทพไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์นะครับ ลาออกเพื่อจะให้เกิดการสูญญากาศ คุณสุเทพเอาใครมาไม่รู้เอาระบอบอะไรมาใส่ประเทศไทยไม่รู้ ผมขอสู้เพื่อระบอบทักษิณที่บอกว่าเลือกตั้งเนี่ยฮะ ดีกว่าระบอบสุเทพที่ไปสู่หนทางอะไรไม่รู้คุณสุเทพสถาปนาใครคนดีขึ้นมาก็ไม่รู้ คนดีที่คุณสุเทพเลือกมาตรวจสอบไม่ได้กับ รัฐบาลของใครที่ผมเลือกมาแต่ผมด่าได้ทุกวันนะฮะคนทั่วโลกบอกว่าการเลือกตั้งคือทางออกของความขัดแย้งทั้งหมด
เมื่อมาถึงสุดทางของประชาธิปไตย ในฐานะของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง นายเอกอยากจะเห็นการสลายความเชื่อหรืออุดมการณ์ยอมรับอำนาจพิเศษของอภิสิทธิ์ชนที่ดำเนินการนอกระบบ และนำไปสู่การเสียเลือดเนื้อในที่สุด
แต่คุณสุเทพประกาศไม่เอากฎหมายฉีกรัฐธรรมนูญเลยจะสถาปนาอำนาจใหม่ขึ้นมานั่นคือ การชุมนุมที่ถูกกฎหมาย พอสักทีครับการลงมาเล่นการเมืองเองโดยใช้เป็นถ้าอีกฝั่งหนึ่ง ทำลายคู่แข่งทางการเมืองนะครับ ตอนนี้คุณสุเทพไม่ใช่สภาประชาชนนะครับแต่เป็นสภาคุณสุเทพเองกำลังใช้เครื่องมือต่างๆในการกำจัดฝั่งเพื่อไทย กำลังกำจัดระบอบการเลือกตั้งในประเทศไทย ระบอบประชาธิปไตยโดยมีผ่านการเลือกตั้งนะครับโดยเลือกตัวแทนมาเนี่ย แล้วสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็น คุณสุเทพที่เป็นคนดีแล้วเลือกใครก็ได้100 คน สภาคุณสุเทพที่สามารถเลือกใครก็ได้100 คนบริหารด้วยคนดีประเทศเราต้องการระบอบคนดีโดยตรวจสอบไม่ได้ฮะ
แม้ว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นของนายเอกในครั้งนี้ จะถูกมองว่าเป็นการเลือกข้างอย่างชัดเจน แต่อย่างน้อยหากการเลือกตั้งที่นายเอกออกมาเรียกร้อง จะเป็นจุดตั้งต้นของการแสวงหาความจริงร่วมกันให้มากขึ้น รวมไปถึงการหาทางออกให้กับประเทศ แทนการหลั่งเลือดของพี่น้องร่วมชาติ หากไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น กาญจนาสมบุญตัน NBT News Focus
ผมคือประชาชน
รบกวนมาตลอดนะครับ โดยการมา สร้าง